เล่นกันเวลาเล่นต่อ
ต่อยหอยอ่ะ
มาทุกคน ยี่สิบนาทีนะคราวนี้
กูมีเงินสามล้านเองเหรอ สามแสน
ยี่สิบนาทีหกนาทียี่สิบนาทีจุดหกวิ
เอาพี่เอาเลยพี่เอาเลยนี่นี่นี่ เอาเลย
เหรอมั้ง
เอาพี่จะไม่เอา
ยี่สิบนาทีจุดสิบเก้าวิยี่สิบนาทีจุดยี่สิบวิ โอ๊ยโอ๊ยโดนหนูกัดทีเดียวระเบิดตดเติด
โอ้ยอยากได้อ่ะ ที่กูมีเท่าไหร่สามล้าน
อุ้ยอุ้ย
พี่อยากกินก็พอ
นี่ไม่มีใช่ไหม
เออแต่อันนี้พี่เขาน่ารักกันจัง
ทำไมมึงชอบเขา
พี่เขาไม่ขโมยของบ้านกู
อ๋อนึกว่ามึงชอบเขา
เขาไม่ขโมยของบ้านกู
นึกว่ามึงชอบเขา
เอาพี่เอาเลย อืมแต่อันนี้
กูก็นึกว่ามึงชอบเขา
ไม่เยอะเลย
แต่ที่ไหนได้มึงไม่ได้ชอบเขามึงเกลียดหน้าเขาแต่มึงรักเขา สับสนไหม อะไรนะ
กลับ
กูไม่สับหมูให้มึงแดกหรอก
เนี่ยพูดปุ๊บก็ไอ้นี่เลยนะพี่
เอา
ไอ้ ไม่ได้ไม่ได้ให้ทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอซียูมาฟัง
โอ้ของบ้านกูแท้ๆกูยังโดนต่อยเลย ไม่พี่ไม่ไม่ ไม่
ยิงกูโดนหรอก โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่พี่ไม่ไม่
มันไง มายาย
พี่ผมขอลองแค่
อยู่ไหน
โอ้ยพี่ไม่พี่ไม่ พี่ไม่พี่ไม่พี่ไม่ นี่เสือกอะไรอ่ะ
ตายจนได้
เอาไปเลย
ยี่สิบนาที
เอาไปเลยให้เอาไปเลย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 ให้
เฮียอะไรสัตว์
พี่หาของเลย
โอ้ยโดนหนูแทะตูดอีกแล้วเอ้ยโดนหนูแทะตีอีกแล้ว เบื่อชิบหาย
มึงถ้าเราขายเราจะได้ตังค์ไหมเนี่ย
ได้ Steal Brainrot เหรอ Steal Brainrot อะ Steal Brainrot หรือ Grow a Garden หรือ Steal Brainrot หรือ Ninety Nine Nine หรือขี้หมา
พี่มันไม่มีให้ขโมยแล้ว
เอ๊ะอะไรเพียกะบอกแย่
สงสารหนูเถอะ
สองขาอยู่แค่
ไม่เป็นไรครับ
ใครกดซ่วมวะจะกูทีบหน้าแหกเลย มึงอ่ะมึงขี้แตกเหรอมึงขี้ลาดซ่วมเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อกูไม่ว่าแล้วกันมึงขี้ลาดซ่วม อืม
พี่
มึงทำอะไรมึงทำอะไร
ออกมา โอ้
กูจะยิงแต่กูยิงไม่โดนกูแทนที่กูจะยิงเลยเฮียไปติดกับดักแน่ ขอข้าวซอกอีกแล้ว
เก็บหลังอีกแล้วกู เก็บหลังแล้วกูเก็บซ้ำเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวปะตังค์ก็ไม่มี
เฮ้ยตายิงปืนอ่ะ
โดนแย่งแน่
โอ้ย
เศร้าชีวิตมันเศร้า
ไอ้เพื่อน
เขาขโมยหมดแล้วชีวิตไม่มีแดกแล้ว
เฮ้ยไอ้คนนี้ตึงจัดใส่แว่นปิดตา ปิดตาแล้วก็เล่น หืมคนนี้นี่มันตึงจริง
พี่ไม่อะไรกันดิ เอาพี่พอได้แล้วมั้ง พอได้แล้วมั้งพี่ พี่พอได้แล้วมั้ง เจ๊
อีกแล้
กูบอกว่าให้เบาๆ
ว ก็ยายมันโผล่มากูก็ตก
พี่พอได้แล้วมั้งบ้านหนูมันหมดแล้ว
กูก็ตกใจ ที่
มันไม่มีให้แล้ว
อุ๊ย
พี่พอได้แล้ว
ไอ้เหี้ย มาไอ้สัตว์คราวนี้จะลองใหม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหี้ยเหยียบมาม่า
ไม่เป็นไร โอ้โห
เข้ามาไม่ได้
ใส่ไม่ใส่ด้วย
เข้ามาไม่ได้หรอกเว้ยเข้ามาไม่ได้จริง
แค้นด้วยกูแค้นกูแค้นกูแค้น
อะไรปิดประตูใส่กูเดี๋ยวไปเดีย กูกลัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูนี่ออกไปตอนนี้ไม่ได้เอ้ย แล้วไปยังอะ กูไปเลยแล้วกัน กูขอลูกซองนะเว้ย เพื่อนบอกเฮ้ยกูงงเลย สองอยู่ไหนวะเฮ้อกูเอาไปเองไงไม่รู้เลย เฮ้ย อ่าฮะ โอเค Let's do Belot ไม่
ไม่ต้องยุ่ง
ไม่เอาไม่เอา เบาๆหน่อยดิมึง ไอ้เหี้ยใจหรือว่าอะไร ดีมันไม่ตบกูก่อน ไม่งั้นกู
พี่ไปขโมยพี่ไปขโมยพี่ไปขโมย
ไม่งั้นกูขี้แตกแน่
ไปขโมยพี่ไปขโมยเร็วเร็วเร็ว
ขโมยอะไร ขโมย brainrot มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราไม่ควรทำ ก่อนที่เพื่อนจะบล็อกเรา โอเค Hey yo what the fuck เฮ้เฮ้กูไม่หลงกลเหยียบกับดักมึงหรอก เห็นไหมล่ะผมไม่หลงกลเหยียบกับดักหรอก ไป โอเค เห็นไหมเหยียบไม่ได้ ผมผม เอา นี่ครับผมมีปืนอุกอองเอ้ยอุกอองเอ้ยไม่ใช่อุกอองถูกแล้ว ลูกคองเฮ้ย คุกคอง ผู้ปกครองเรามีผู้ปกครองคนเอ้ยอุกอองไม่ใช่มันคือลูกอุกออง ใช่ปะ โคโค่แฟนโอเลเตฟา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เทมแพนซีในบานานีนีอูลาคูติเนียนะซีนี่บอมบอมบีนี่คือซีนี่ทิกแท็กทิกแท็กทิกปัก เจอกูแน่ กูแค้นแค้นเอาไป แค้น กูแค้น แค้น ของของกู ของของกู ของที่กูหามา โอ้ย หายไปหมดเลย แก แลกกับชีวิต แกนะ ต้องตาย แก อยู่ไหน เจ้าตาแกวนปลา แกนั้นไม่มีทางรอดไปได้ กล้านัก ที่มาหาฉัน แกน่ะจะไม่มีทางรอด แก แกต้องตาย เกิดมาตรงที่ฉันกำลังตอกสดสดเอ้ยอะไรวะ Skibidi โอ้ไม่นะ เพื่อนเอามะพร้าวมาหั่นแต่กูจับหั่นเองเฮ้ยโอเคกูหั่นได้เลยครับ เออกุญแจล็อกอ๋อกุญแจล็อกกุญแจสำ สำเนียง ไม่เพื่อนต้องใช้กุญแจกระทอมทอมแอนเจอรี่ต้องใช้กุญแจทอมแอนเจอรี่นะ เอออันนี้อาจจะใช้ในกุญแจ นิรลัยเอ้ยพวงมาลัยเอ้ยนิรภัย เอออันนี้มันกุญแจสำคัญ กุญแจสำคัญเอาไปใส่กับอะไร คิดนึกก่อนมีประตูอะไรบ้าง เออประตู ประตูโรงรถเฮ้ยอยู่ในเกมแกนนี่เอ้ยภาคหนึ่งนี่ กับทาง งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด โฟโฟฟังโอเลติฟัง เอ้ยเอ้ยเอ้ย จูลิเมียนติดิกินาบาเลลี ลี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 ลาคุณซื้อมาคิดอยู่ละ ทีนี้นั่นนั่นนั่นซีดีบอมบอมพีพีพีซีซีราซูราอ่ะกูไม่ตายว้ายกูไม่ตาย นี่ถ้าเราตกลงไปตรงนี้เราจะแต่ถ้าผมไอ้นี่แล้วอ่ะอ่ะ โอ้ยกูแก ไอ้บันไดเลื่อนหน้างู ลงไปสับสวิตช์อีก ถึงจะใช้ได้กูจะรู้อ่ะ เฮ้ย กูไม่สนแล้ว ใครจะมากูก็ไม่สนแล้ว กูก็ไม่สนแล้วใครจะมาเนี่ยกูก็ไม่สนแล้วใครจะมากูไม่สน มาก็มากูไม่สนกูแค้น มาก็มาดิ กูก็ไม่ได้กลัว อยู่ไหน มานี่ดิ แหมแขนนี่สัตว์ เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูยิเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเอาก้อนหินเฟี้ยงใส่หน้าแหกจังไรเลยโอ้ ไอสัตว์ เดี๋ยวกูเฟี้ยงใส่ขาให้สะดุดล้มขี้แตกขี้แตนไปนู่น อยู่ไหน อืมสเลนิน่าหายไป หายไปก็ดีแล้วไอ้เหี้ยแม่งวนอยู่ในตัวกูลอกลอดมาโผล่หน้ากูกูตกใจกูตกใจแทบขี้แตกขี้แตนนี่ฮะ โอ๊ยออกไปดิ ไอ้ไอ้ใหญ่ กูไม่ให้ลูกซองมึงอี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 เด็กเฮีย อันนี้ลูกซองของกูไอเด็กโง่ ตูริเมลตูจีนาบาเลรินาคาปูชินาลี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 ลาเอพิโซนาซิเนีย ทีนี่อานานานาซีนี่บอมบอมพีพีพีกซีเฮ้ยมันต้องเป็นคำว่า เอ้ยไม่ใช่ บิกินี่ ตาย ตาย
อะไร
ตาย กูพูดว่าตาย เออมึงนี่ มัวไปได้กูพูดว่าตายเนาะ ตาย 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 ตายตาย ตาย ตายตาย ตาย บิกินี่ เอ้า สวิตช์ไฟหน้าปูดเบี้ยวไม่อยู่ตรงนี้ มาดูปู มันมาตรงไหน อีหน้าซอมบี้ไอสัตว์ซอมบี้ซอมบี้แม่งหน้าใส่แว่นผมหยิกผมงอหน้าบูดหน้าเบี้ยวเหมือนตูดลิง ว่าไง ยิงไอ้สัก ไอ้สักเว้ยไม่ใช่ไอ้ สัน ไอ้สักสักนะทุกคนสักเหมือนสักยันนะเอ้ยสักสักสัก สักยันนั่นแหละอะไรเพื่อนไม่มีตัวอะไรหรอก คิดไปมากนะเพื่อนนะ ไม่มีตัวอะไร เห็นมีเลยเพื่อนเมี่ยงมั่วไปได้ เพื่อนเมี่ยงมั่วไปได้แล้วมึงสัตว์ เมี่ยงพาลงส้วมเลย โอ้โหขนาดเกมยายแกนี่ตู้ล็อกเกอร์ยังเข้าไม่ได้เลย เออ เออ นี่เปิดได้ มึงกล้ามากนะเดี๋ยวกูจับขึ้นเขียงแหม มึงมาทำเป็นห้าวมึงกล้ามากนะเดี๋ยวกูจับขึ้นเขียง เด็ด แกรถไฟเอามา เฮ้ยเอาไว้ใส่ไอ้นู้นเหรอ โอเค อะไรอะไรมึงยิงใครมึงยิงใครมึงยิงกูเหรอเดี๋ยวกูจับ เออ จับ เออ <laughs> เดี๋ยวกู จับเข้าห้องน้ำเฮ้ยแปลกๆนะทำไมมันแปลกๆจังจับเข้าห้องน้ำมันแปลกๆนะ แปลกมากแปลกโคตรแปลก ใช้เวลายี่สิบหรือสิบเก้ากันเนี่ย อะไรอะไรคุณปู่ใครใครกล้าใช้ปืน ยายแกนี้ ยายแกนี้ ดูยายแกนี้ตาโบตาขาว ทำไมอ่ะยิงไม่ทันนะ คลิปนี้จบแค่นี้ขอบคุณ